สาธุเด้อ ขอให้พรของข้า เขตย้ำเจ้ากาแก่ ยามเมื่ออวยออกแล้วให้สมดามดังกะใจ คิดอันใดก็ให้ได้สมปรารถนานึก ให้เจ้ามีมามือ อย่าอยู่ดนนานสา อยากมีลาอยากมีสร้างแนวอันใดก็แล้วอย่า ว่าแต่เจ้าอยากได้ ก็ให้ได้ ดังประสงค์นั่นน่ะนะ สา
และ
ธุเอ้ย เด้อ
สาธุ